จะมาทานบุฟเฟ่ร้านไทยครับ ไทยอีสาน Hello Bangkok อีสานไทย Restaurant Bar ที่สต็อกโฮล์มครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปคลิป นี่ก็มา
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไอ้นุ่มนี่ก่อน
ถึงแล้ว Hello Bangkok
Hello
เจ้าของบางกอกมาเองเลย
คนละสาขา
เจ้า
คนละประเทศ
เจ้าของบางกอกมากิน Hello Bangkok
บางกอกปะทะบางกอกครับ
ใช่ไหมบางกอก
เดินมาค่ะ เปิดหรือยังครับ
เปิดแล้วครับ
อ๋อ
เปิดแล้วเปิดแล้ว ยังครับ เขาเปิดร้านเปิด
เข้าไปเนี่ยเราเดินเพื่อรอร้านเปิดอ่านร้านเนี่ยไม่ได้มา
ใช่ บรรยากาศนอกร้านครับ ก็จะเงียบเหงาครับเทศกาลร้านปิดหมดครับ
เอมิลี่กับนั่งอยู่นู่น
ครับ
อ่าไปรีวิวให้หน่อยเร็วเชฟ เชฟจากร้านบางกอกนายนะครับเนี่ย
ไปกินมาแล้ววันก่อน ปีสิบเก้า ไปกิน
นี่ครับ Hello Bangkok ครับ ร้านอาหารไทยนี่ครับโอ้โห กุ้งแช่ยำปูม้าครับ ลาบ
พี่กบบอกพี่กบที่อยู่ฟินแลนด์
ไทยอีสาน
แต่ก็ไปกินมาตอนปีสิบเก้าไป ไปกับเพื่อนที่ว่าเขาทำงาน
อาหารน่าทานมากครับโอ้ขนมจีน
ไปกับพี่ชัย
กุ้งอบกุ้ง
กินที่นี่แล้วเนาะ
เจ้าของร้านแบงกอกที่ฟินแลนด์แต่เราเป็นอะไรนะ เป็นไหนวะเราเป็นไหนวะปากตาย
นี่ครับบรรยากาศเรามาถึงสต็อกโฮล์มครับ
บริการตัวเองนะคะ อาหารอาจจะไม่อร่อยเหมือนที่ร้าน
มีร้องเพลงด้วยเหรอคะ
กลางคืน
มาเลยเนี่ย
เอ้าเราเริ่มเลยเริ่มได้เลย
ตักเลยประเดิม
เดี๋ยวคนจะเริ่มเข้าแล้ว
ผมคนละตัว
ไปเลยแต่เรา
อ่ะ
ตัวเรากันฮัลโหล
ไปนั่งฝั่งนู้นก็ได้
Yeah, take care.
ไปให้แกกินก่อน
อ่ะ
พี่อุ้มไปตาก่อนกินก่อนพี่เก่ง
จ่ายที่หลังบ่
อ่ะอ่ะ
ใจที่หลัง
อ่ะ
เดี๋ยว
อ่ะตี
พอแล้ววะ
เอาอย่างล่ะ
แก่แข่ง
อาหารเขาก็น่ากิน
อืมหลากหลายอีสานไทย
มันสุกแล้วเนี่ย
ไม่สุกไม่สุกปูอะปูปูสดนั่นอ่ะแต่ท้องไม่ดีเลย
ไอ้นี่
โอ้ยอย่างนี้ไม่ไหวหรอกก็จัด
เป็นซูชิเลย
อืมนี่ทางนี้ก็มีไทย
อาหารน่ากินมาก
พะโล้หมู
โอ้ มีหม้อข้าว
อาหารน่ากินนะเนี่ย
ยกไปโต๊ะได้เลย
อืม
หม้ออยู่
อาหารเขาแข็งแป้งอยู่นะ
มีขนมขนมจีนก็มี อันนี้เลยฮัลโหล
ฮัลโหลเออ
นี่ครับบุฟเฟ่ครับอาหารไทย
น่าทานมากนะ
ที่สต็อกโฮล์มนะครับ ร้าน Hello Bangkok
อยาก
กุ้งสัก สองตัว
ต้มแซ่บใช่ไหมเนี่ยพี่พงษ์
แมนใช่ใช่
ต้มแซ่บอยู่นู่น ต้มแซ่บตีนไก่ป่ะ
โอ้อร่อย
ซ่อนอยู่นี่ด้วย
มันไปไหน ขี้เกียจแกะ
หมอเขาน่ารักแท้
ไหนข้าวอืมแค่นั้นเนี่ย
<laughs> นี่ มีสองหม้อซ้อนไม่มีเขาไม่มีที่
เหรอ
อ่ะ
เหรอ
ช้อนอยู่ข้างบนนะ
ครับผม
เอาไปทุกอย่างเลยนะ
นั่งใส่เอา
นี่เสือกมันขาดอยู่นี่อยู่หลัง
กันนั่งนั่งกันพอดีมันจองเงาเลย
อ่ะหมอหลานกินยังอ่ะ
โย่เชื่อ
มาพี่พงษ์
ใส่
เอานั่งนี่
ตักสิล่ะ
ดักอยู่ ปะโถคือกินกุ้งแท้ปลาเนี่ยแต่เขากินแต่ยุบุญน่ะ
ไอ้คริสซี่มันเยี่ยวบ่อยจังวะ
มันห่อน
เต้นให้เราบ่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
มานั่งเรานั่งไหนเนี่ย
อันนี้แหละนั่งนี่พี่เก่งเข้าไป
ตรงไหนก็ได้
นี่เนี่ยนั่งเลยนี่นี่นี่เอา
พี่ว่าไปตักเลย
ตักเลยตักเลย
ไป ไปตักเอาข้าว
ดึงเอาขาตั้งมา
มาม่าจะเอาแบบไหน
เดี๋ยวเขาไปตัก
น้ำจีนก็มี
อ่ะ
อืมอ่ะแซ่บนะรสเด็ด
อะไรพวกนี้
อันนี้น้ำเย็น
อะไรครับ
โอ้มาหาปลาแล้ว
โครอ่าน
เออเอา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 มาขวดหนึ่งก็ได้
โนน้ำเย็นไหมคะ
นะโมอ่ะ นั่งถูกที่หรือเปล่า แล้วคิมกับน้ำโมผิดฝั่งลูก
นั่งเลยนั่งเลยนั่งตรงไหนก็ได้
อีสตรงไหน
ฮะ
ตัวไหนก็ได้
เอาแก้วก็เพิ่มหน่อยเลย
แก้ไหม รสเด่นนะ
หยิบได้ไหมตรงแก้วน้ำ
เอาดื่มอะไรโค้กไหม
ถ้าเทียบถ้าเทียบกับบนเรือนี่ไปคนละเรื่องเลย
เราจะใจเย็น
ได้ทานอาหารร้อนๆแล้วชื่นใจอ่ะ
ๆอืม เงี้ยจะอะไรก็ไม่รู้ตลอด
มีคนนั่งบน
ยังเริ่ม
นั่งเลยนั่งพี่
เสียเขา
เกือบตาย เดินมาได้ไงวะ
เรือ
อร่อยครับอาหาร
โคมา
อาหารไทยอาหารอีสาน
เป็นขวดใหญ่
เดี๋ยวไม่เป็นไร
มีตู้เยอะ
จะเบรกกัน
กินแล้วบอกกูตู่ก่อนจังเนี่ย
โจด กุ้งแช่เหรอ กุ้งแช่เปล่าเจ้ะ กุ้งแช่ ของสดบ่ไหวหรอก
เดี๋ยวเปล่าเดี๋ยวของเสีย
อืมเอาห้องน้ำยาก
อืม
นะ
ใช่
ห้องน้ำไม่
อืม เมโทรก็ยังหายากเลย รสชาติเป็นไงบ้างครับ อาหารสต็อกโฮล์ม
ยอดรสชาติ
อันนี้ใครนั่ง
เปรี้ยว
เปรี้ยว
เนี่ยพี่ปุ๊เนี่ย
โอเคได้ได้เดี๋ยวพี่ปูไปนั่งกับ ตักมาแล้วครับตักมาแล้ว
นั่งก็ได้น้องน้ำนั่งเนี่ย
จ้ะ เยอะแยะ
รับทีมงานเรา
ใครเล่นกุ้งแช่น้ำปลา
ทิชชู่
น้องแหววไง กับแก้ม
เอาเนี่ย
หนึ่งจัดเลยไง
โอ้ขอบคุณครับ พี่เอ้ยอย่าอย่าที่บอกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยว่ากันไม่เป็นไรหรอกกินก่อนนะ
ต้องมาดูนะไม่รู้
เอาไม่ค่ะเดี๋ยวเอาน้ำเปล่าดีกว่า ร้อน
ตักเนี่ย ตักยัง
มีมีมีหลากหลายดีเนาะนะ
ใช่
อาหารเขาธรรมดา
มาเท่าไหร่ครับถ้าเทียบยูโรเนี่ย
สองร้อยแปดสิบอยู่เอ่อปูกรูมันเท่าไหร่นะ ประมาณนั้น
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดบาท
ก็ไม่โหดหรอกเพราะว่ามีทั้งทะเลมีทั้งปูเห็นไหมเนาะ
เอา เอา เอากัน
ดูเรือเดี๋ยวหัวละห้าสิบ
ไอเย็น แค่เดียวแต่แค่เดียวเขาไปตักกับเด็กน้อย
ไปกิน ไปกินเรือแค่แข็ง
ไปกินใน
มีแต่เย็น
ไปกินกับข้าวเด็กมาคัดหมู
<laughs>
กินมากเลยจะปวดท้องเสีย
หมูหมูทอดก็มีพี่โก้
อืม นี่ไงยำ
น้ำจีนอ่ะน้ำจีน ใต้
แบบนี้
อืม
ขนมเส้นก็มี
น่าอร่อยเนาะ น้ำจีนครับ
ทุกอย่าง ขอบคุณสุภาพบดีดีนะ
เปรี้ยวด้วยดีกว่า
รสชาติดีแล้วย
นัดเนี่ยกินอะไรคะอืมอืมอืม
คนใหญ่เลยเหรอลุง
เปิดปุ๊บเต็มปั๊บ <laughs> ยอดมากใช่ไหม <laughs> เพิ่งเปิดไปถึงห้านาทีเต็มร้าน ใช่ไหม ทำเลมันดีไงนะนักท่องเที่ยวเต็ม
ใช่เยอะเลย
ไปเลย
ก็จะจับขึ้นมา
อะไรอะไร อะไรรู้
ตอนนี้ทำเราถูกกันนะ
มันจะใส่มากินปีกมาใส่ปีกปีกไก่ทอดกันเลย
ไปอ่อน
กินได้แล้วเดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวไปกินบนเรือกินไม่ได้
โอ้จะมากินไปเลยเถอะเดี๋ยวก็ตักได้ยังกัน
แล้วมึงไข่สวีเดน
มึน วันมึนวันพี่เป็นตักได้ทั้งหมดเล็กน้อย
บ่คือไข่ฟินแลนด์เนี่ย
พี่กินได้ไส้กรอก
จะมันบริษัทเดียวกัน
อ๋อไข่สวีเดนจะไปชิมมั้งรสชาติมันคือฟินแลนด์เนี่ย ไข่ต้ม
เอมิลี่อยู่กับใครอ่ะ
ไปกินไปกินไปกินแล้ว
เขาปล่อยกี้
นั่นไงกี้กับตัวเองมาแล้วเนี่ย
ไปอยู่กับนุก
นั่นไงนุกก็ยืนอยู่นั่น
กินรอมั้ง
พี่แอมเด็กๆอ่ะ อ๋อ โอ้ย
หัว
เร็วยิ่งกว่าอะไร
เออ
อยากกินเหล้า
บอกแล้วเด็ก
เร็ว
มัน
เช็ดได้ยังมันเผ็ดลูกเช็ดออกเดี๋ยวให้กระดาษผ้าเปียกอยู่ไหนอ่ะ โจ๊กตาจะพองเรียบ
นี่มันมีซุปไม่โสดนะพี่เอาป่ะ
ไปแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ้าวแก้วอ่ะ
กันชดอ่ะ
ดื่มว่า
เขาอยากทาน
ดื่มกันให้หมดนั่นน่ะสิบขวดน่ะ
ขวดใหญ่นะเนี่ย
ขวดเล็ก
มันปักโกต้องดื่มมันไม่งั้นมันหมด
ขับถึงเรือก็นอนอย่างเดียว
ไอ้นี่ดื่ม
มึงก็เป็น
เออถ้าไม่หมดก็ขอเขาเอาไปบนเรือ
ออกได้ไหม
ได้
ทำไมไม่ กฎหมายมันเปลี่ยนมันต้องมันต้องรัฐมันต้องการขายอะไรก็ได้ให้ได้ภาษีอ่ะ
เอาเบียร์ให้พี่ปู้หน่อยดิ
ยังคั่วเอาแล้วเนี่ยแต่คั่วแบบพริกได้มือน่ะเทศเทแน่เอาค่ะเทศเทแน่หน่อยนะคั่วจานเขาพอเธอเนี่ย
อ้าวแล้วก็ไม่รู้เหรอ
ฉันเราเทเอาเอาใส่น้ำ
เปล่า ไม่ไม่ผมเลยจับหมูนี่
ฮะ
ผ้าแห้งเอาผ้าเปียกมา มันที่ตัวตาเจ้าของ
เดี๋ยว พี่ปุ๊
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาเรียนให้อยู่นี่
พี่เขา
เอามาขอบคุณครับ
เนี่ยตี on air หรอเปล่า
เขาก็คงจะไอ้นี่หรอกถ้าลูกค้าเยอะมันก็มันก็จะคุ้ม ที่นี่ของมันอาจจะถูกกว่าที่ที่
กลัวพริกนะนั่นอ้าวแล้วไหนป้าป้าบอกไม่
ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้
อยู่หรือเปล่าแม่ใช่คิดว่า
กดน้ำแป๊บเดียวลูกค้าเต็มร้าน
นม
ให้กบเราอ่ะกบนอกก็มี
เออ
แป๊บเดียวเลย หิวเลย
นะก็ได้กินอาหารไง
หิวของ
แป๊บหนึ่งแป๊บ
ไม่อยู่ละ
แป๊บหนึ่งกินนมกินนมกินนมโอ้โหกินนมกินนมกินนม เต้นก่อน
กลัวอยู่เยอะเหรอ
ไม่ใช่ได้กินอาหาร
เต้นก่อนจะได้กินข้าวได้กินข้าวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บ
ตอนนี้ไอ้พวกของมันแพงเลย
แต่ส่วนใหญ่ ตักเป็นข้าวตัก